ลอนดอน คศ 1888 หมอกไฟก๊าซริมตรอกแคบ มีชื่อหนึ่งที่ทำให้ทั้งเมืองตัวสั่น Jack the Ripper คดีต่อเนื่องในย่านไวท์แชเปลเขย่าข่าวยุคหนังสือพิมพ์บูม โปสเตอร์ประกาศรางวัลนำจับ จดหมายลงชื่อจากนักเชือดถูกส่งถึงสื่อและตำรวจ ผู้คนเริ่มกลัวคนนิรนามที่ซ่อนอยู่ในฝูงชน และนี่คือครั้งแรก ๆ ที่สื่อมวลชนสร้างภาพฆาตกรต่อเนื่องให้ทั้งโลกเห็นพร้อมกัน เบาะแสชิ้นเล็กๆ ลายมือ มีดผ่าศพ เสื้อผ้าเปื้อนเลือด รายชื่อผู้ต้องสงสัยยาวตั้งแต่ช่างตัดเสื้อ คนขายเนื้อ ไปจนถึงผู้รู้กายวิภาค บางคนชี้ไปที่ชายเชื้อสายยุโรปตะวันออก บางกระแสโยง ศิลปิน หรือคนวงใน แต่ทุกทฤษฎีมีรูรั่วเสมอ DNA บนหลักฐานเก่า มีการอ้างผลพยานระดับโมเลกุล แต่ทั้งตัวอย่าง วิธีเก็บ การตีความยังถกเถียงหนักหนึ่งศตวรรษผ่านไป เงายังคงเป็นเงา ทำไมเราหลงใหลคนที่ไม่รู้ชื่อ เพราะเขาคือความกลัวที่ไม่มีใบหน้า และสื่อคือผู้วาดภาพให้ชัด คุณล่ะ คิดว่าตัวจริงเป็นคนธรรมดาในตรอกมืด หรืออัจฉริยะจอมวางแผน